ให้เธอได้รู้ สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็มาแต่หาหาปลา นี่เข้าบ้านแล้ว อันนี้น้ำขึ้นนี่หาดไม่เห็นเลย หาดไม่เห็นเลยน้ำขึ้น มาเป็นคลื่นเป็นลมน้อยๆพี่น้องเอ้ยลม หน้าลมหน้ายุหน้าโล หน้าลมหน้ายุหน้าคลื่นหน้าพายุ พายุเข้า เรือโยกเยกโยเยหมดแล้ว จะพาใจน้อยจะพาให้ดู ให้เธอได้รู้ ได้ใจนั้น อืมกำลังจะเข้าบ้านแล้วกำลังเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านกันสองสามลำสี่ห้าลำ ทางเข้าแพแล้วพี่น้องเอ้ย วิ่งคู่กันมาสองลำ ลองเข้าบ้านนำมาไปหาจับปลาจิ้งช่างหรือว่าปลากระตะ <laughs> ได้มาไม่มากพี่น้องเอ้ยวันนี้เมื่อวานนี้ก็คลื่นลมวันนี้ก็เป็นคลื่นเป็นลม วิ่งเข้าบ้านกัน ทำมาหากิน นี่ก็พานเขาโรงแรมเขา ข้างหน้าก็เป็นโรงแรมเขาเป็นชายหาด สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ยนี่น้ำขึ้นมองไม่เห็นหาดแล้วน้ำขึ้น น้ำขึ้นท่วมหาดหมด เข้าทางเข้าแพแล้ว เรือโยนเยนโยนเยนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเรือโยกเยกโยเยมาแล้ว
ว่าไง ว่าไง้
อุ มลูกน้อยคล้อยตา สืบตามหา แก้วตาของพี่ งานเมียทั้งบ้านไม่มี หันหัวเข้าแพแล้ว คลื่นใหญ่ลมแข็งลมแข็งคลื่นใหญ่ ก็ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้นะครับเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับ และกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย <laughs> ช่องทำมาหาแดกนะครับมือใหม่น้องใหม่ ทำมานานแล้วจะไม่ได้ตังค์กับเขา <laughs> สนับสนุนด้วยนะครับ